สบายดี เฮ็ดได้แกะบ่นี่นะ
แกะ.
แกะ โอเค บิวลี่สิไปไส?
ไปบุญนะ
ไปบุญ เอาสบายดี สบายดีป้าลุงก่อน
ดีป้าลุง
โดย สบายดี สวัสดี
อุ้ย ป้าจะยืมอยู่
<laughs> เดี๋ยวก่อน อุ้ย ขนมอะไรอ่ะ
แม่ไปมูนแต่งามนี่
แค่นั้นแหละ มีหลายอยู่ บ่งามก็กินได้อยู่ <laughs> เอ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บิวลี่สิไปไสลูก
ไปบุญ
ไปบุญ โอ้ บุญใช่น่ะ ใช้ ชี้บอก ชี้บอก ไปทางใดบุญน่ะ หืม <laughs> ฮะ อยู่ไส อยู่ไสบุญน่ะ อยู่นี่ บ่แม่นอยู่นี่นะ <laughs> นี่ ฮะ
น่ะ
เฮ้ย
ไปบุญ
ไปไส
นี่ไปนี่ บุญ บุญนี่
ไปนี่ ไปห้องมีนี่
เฮือนมี
เฮือนมี
เฮือนพุ่น บุญไกลๆ พุ่น
อยู่ไกล อยู่ไกลพู้น
ธาตุพุ่น
อยู่ธาตุพู้น โอ้ มาอยู่ดิบเข้าไปได้มี เห็นเฮือนบุญแล้วนะ <laughs> นี่มันเฮียอะไรนี่
นี่น่ะ เดี๋ยวดังเด้อ เมือบุญเนี่ยเด้อ
เดี๋ยวสิเมือกับไผ เมือกับไผ
เดี๋ยวอย่าไปคิดเอา
กับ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 ติ
แบบนี้แหละ พาไปใส่บาตรใส่พก
เตรียมขนมเมือบุญพี่น้องเอ้ย บุญแจกข้าวเนาะ ในบ้านมื้อนี้ น้องบิวสิเมือโมบ่
โดย โดย
แม่นบ่ ตกปกไปจัก
แม่น กิ๊บติ๊กติ๊กติ๊กมา
นี่ไปนำ แม่อ้วนบ่มาเลยมื้อนี้เนาะ แม่อ้วนมาสิมาตำบักหุ่ง บ่มาตำให้กินเลยมื้อนี้ แล้วกัน ป้า กิบงามแท้ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เบิ่ง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ งามแท้นี่ กิบงามแท้นี่ อู้ย ว้าว สุดยอด สุดยอด โอเค เปลี่ยนช่องใหม่ไป <laughs> ใส่เสื้อแดงเด้อ เมือเด้อ มันหนาวในออกนอกพู้น โอเคเนาะ โอเค
ดิน
เอาดอกไม้ได้เสีย
ดอกไม้
ดอกไม้ใส่ด้วย
ดอกไม้ใส่
เทียนคู่หนึ่ง ดอกไม้คู่หนึ่ง โอเค น้ำมัน ว้าว ไอ้ สุดยอด สุดยอด
ใส่ถุงตีนลูก ใส่ถุงตีน
สุดยอดเลย มาแล้วตัวนี้กลับมาอีกบ่ เดี๋ยว เมือแล้วตัวนี้กลับมาอีกบ่ นอนทางในได้บ่
บ่ ใส่เสื้อก็มีหมวก ใส่เสื้อก็มีหมวก
มันอยากกินนำเจ้าเด้
กินหยัง
แม่ตู้ข้างว่าหม้อที่ต้มข้าวเปียก ตัดเอากำมือ
แม่น
เมือป้าในตู้เลย
บ่กินบ่ข้าวเปียกนะ
กิน
เอากินคือเมือบุญป้ามีตู้จ้ะ
ไปได้
ไปได้
เหี่ยวบ่ เหี่ยวกันบ่ หรือใส่เพิดบ่ มาใส่นี่ลูก มันหยอง มันหยอง มันหยองเลยเด้
เชื่อเอา เชื่อมีหมวกอยู่ โอ้ ตัว
ใส่แว่นตากระ
เอา ว้าว
บ่เห็น
บ่เห็น อ๋อ พูดเชียบ พูดเชียบ
โอ้ย อยู่นี่น่ะ
อยู่ดิสิเมือโมบุญป้า ใส่แว่นอีกบาดนี่ เสร็จบาดนี่ โมเมนต์ทางนี้ โอเค อ่ะ ง่วงมาบาดนี้ โอ้ โต สุดยอด สุดยอด
สาวมหาลัย
สุดยอดเลยอันนี้ อ่ะ เยี่ยม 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 เยี่ยม
ใส่แว่นเพิ่นไป
โอเค
ใส่เพิ่นบ่ลูก
ใส่เพิด ใส่เพิด โอเค
ใส่รถ ใส่รถ
ใส่รถ เอ้า
อ่ะ ติดตามกันนะเงิน
โอเค อ่ะ เยี่ยม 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 บิวตี้สิเมือบุญ เมือโม ว้าย น้องจ่ง
ตัวนั้นคือกันบ่
คือกันแล้ว
ไม่มีกัน
ถุงงามอะ ถุงคนงามอะ มาหาแม่อ้วนได้บ่
แม่ไม่อ้วนชวนแหละนี่นะ อ้วนชวนสมูเลย
มาหาอีมี่ได้บ่ เอาอยู่ เมือในนอนใช้ นอนใช้อ่ะถาม
มาอีกบ่ มาเฮือนนอกอีกบ่
มาเฮือนนอกบ่ได้นอนเฮือนใน หึ นอนใช้ นอนใช้
ใส่ถุงตีนไปลูก
โดย จะหาถุงตีนบัดนี้ บิวลี่สิเมือโม
แค่นี้แหละ
โอ้โห
สบายดี
<laughs>
ไม่ใช่เด้อ
ให้ใช้ถุงตีนมาเนี่ย เก่งอยู่ดิ ใช้ถุงตีน ผู้เดียวก็เป็นนี่ อีกอไก่ขอไข่บนเพิ่นอ่าน อันมีหยังผู้ตู้อันสอนเมื่อวานนี่นะ ฟังอ่านดู
ชาดะอิ ชาละโอ
ชัดอี ชัดโอ ชัดอี ชัดอี สะดือละว่า
ใช่ลูกอันหนึ่งเลย
อันผู้ตู้สอนเมื่อวานเนี่ย ตัวอักษรน่ะ ตัวอักษรหยัง
เอาควาย เอางัว
เอาผู้ตู้สอนเมื่อวานเนี่ย ตัวอักษรหยัง ผู้ตู้เว่าเมื่อวานเนี่ย ตัวอักษรหยังก็
ตัวอักษร
ตัวอักษรหยัง
คน
ໂຕອັກສອນພາສາລາວບໍ່? ແມ່ນບໍ່?
ແມວ ລະຍະ ລະລາ ລະລິງ ລະວີ ຮານ ລະໂອ
ຮອເຮືອນ. ໂອ້ ເກັ່ງ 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 ຕົບມື ຕົບມື. ໂອ້ ຮອຮານ ໂອ ຮອເຮືອນ. ໂອ້ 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 ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ. ນີ້ຍັງພະລຸງພະລັງຢູ່ <laughs> ວິວ ນີ້ຜ້າຫົ່ມມານີ້. ອໍ ໂອ້ຍ ອາກາດກໍໜາວ ໜາວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລະວັງຂີ້ຝຸ່ນເດີບິວເດີ ໃສ່ແວ່ນຕາດີເດີ ເມືອເດີ. ໂອເຄ ໂອເຄ ໂອເຄເນາະ ໂອເຄ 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 ເຊັກ ເຊັກ ໂອເຄ ຍິງຕ່ຳ <laughs> ໂອເຄ ເມືອແລ້ວບັດນີ້ ເມືອໃສ ຊີ້ດູ ຊີ້ດູ ທາງເມືອທາງໃສ ໃສເຮືອນບຸນ ຊີ້ດູ ເມືອພຸ້ນ ປ້ອງ ໃນຂີ້ຝຸ່ນຄ່ອນກຸ້ມ ລະວັງຂີ້ຝຸ່ນເດີ ເມືອເດີ ໃສ່ແວ່ນຕາດີເດີ. ໂອເຄ ເອົາໄມ້ກັນສັ່ນໄໝ?
ເອົາຢູ່.
<laughs> ຢ່າເປັນ ໂອເຄ
ໂອເຄ ສະບາຍດີ ເອົາເງິນກ່ອນ.
ໂອເຄ ສະບາຍດີ.
ໃຫ້ເກີບເດ້
ຂອງແມ່ໄວ້ນະ.
ຂອງແມ່ເດ້.
ເກີບໄປລູກ.
ເມືອໂມ ເມືອຕຸຈາ.
ເກີບສີມ່ວງເດີ.
ເອົາ ໂອ້ຍ ເຫັນບໍ່? ເຫັນວ່າເກີບນະ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງຢົດໂຊດຢູ່ນີ້. ເຫຼືອງໂອ້ໂຫຢູ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາດໂທ້ ນ້ຳຮ້ານເຈົ້າອີກແລ້ວ. <laughs> ທອງຄຳ ປູ <laughs> ໄປເອົາເກີບມາໃຫ້ແມ່ເດີ ເຈົ້າເບິ່ງຜູ້.
ແມ່ນຄວາມດີ.
ຕາດໂທ້
ຄວາມແທ້
ຕັ້ງຈັກຄວາມແທ້ນີ້.
ດີແລ້ວຂ້ອຍບໍ່ຖືດີເມືອ.
ເບິ່ງ ເບິ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ແມ່ ແມ່
ເບິ່ງສະພາບແມ່ດີ ແຕ່ບໍ່ຖືເກີບນີ້ເມືອດຸ.
ເຫັນວາງເກຣງໆ ທີ່ບອກເພິ່ນໄປໃສ່ເກີບ ວ່າເພິ່ນເອົາ
ລູກສາວຊວນໜູເມືອກ່ອນ ເອົາມາໃຫ້ແມ່ພ້ອມ. ປ້າ
ເກີບແມ່
ຈັກຄວາມແທ້ລູກຫຼ້າ. ເອົາປືນເມືອນຳເລີຍບໍ່ນະ? ເອົາໄວ້ກ່ອນປືນນະ.
ປືນເອົາໄວ້ລູກຫຼ້າ ແຂກຈັບເດ້.
ແຂກຈັບ ເອົາໄວ້ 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 ບັດມາຈັ່ງດິນເມືອຕຸຈານະ ບໍ່ຖືເດ້. ໂອເຄ ຂີ້ຝຸ່ນເຂົ້າປາກ. ເມືອຂີ້ຝຸ່ນຄ່ອນກຸ້ມກຸ້ມໜາວໂພດໂພ ພີ່ນ້ອງ ລືມເບິ່ງຈັກອົງສາມື້ນີ້ເນາະ. ອີ່ຫຼີວ່າມື້ວານນີ້ຄືວ່າ 10 ອົງສາບໍ່? ປ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂພດວ່າໜາວ ໜາວແທ້ ໜາວວ່າໜາວແບບມືຕີນແບບຈົນແຫ້ງ ຂີ່ລົດນີ້ມືຈົນແບບມຶນເລີຍນະ.
ໜາວໂພດໂພພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮ້ານນ້ອງບິວດີ້ພັດຢູ່ນອກ ສາວເງິນເຂົ້າໄປນອນເຮືອນໃນ ຕື່ນມາເຊົ້າມາແຕ່ເຊົ້ານັ້ນໜາວ ໜາວ ຂີ່ລົດຈັກມາກໍໄດ້ ບັດເມືອອີກບາດນີ້ໜາວເຢັນຈິດໃຈ. ເອີ ເທີ ໂພດໂພ ໂອ້ຍ ໂຈນນ້ອຍແລ້ວນີ້ ວ້າວ ຢ້ານຂີ້ຝຸ່ນບໍ່ເຈົ້າກະ? ຢ້ານຂີ້ຝຸ່ນບໍ່? ໂອ້ ຢ້ານຂີ້ຝຸ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັນບໍ່ໃສ່ນີ້ບໍ່ໄດ້.
ຄົນກຸ້ມຢູ່ເນາະ.
ບໍ່ໃສ່ນີ້ບໍ່ໄດ້ເດ້ແຫຼະ ຈົນແບບ ອັນເຮົາຂີ່ລົດກາຍໄປ ເວລາລົດກາຍນະ ງວມເບິ່ງຫົວ ງວມເບິ່ງໜ້າຕົວເອງ ຈົນມີແບບຊາຮືດເລີຍນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊາມີແຕ່ຂີ້ດິນເນາະ.
ຟັງເບິ່ງ ຄັບ ເດີ ນອນເຮືອນໃນໄດ້ໄປຈັກເດີ.
ບໍ່ ນີ້ມີຕູ້ເລີຍບໍ່ນີ້? ພໍຕຽງມາມື້ແລງບໍ່?
ຈັ່ງວ່າ ເອົາໃສ່ລູກ ເອົາໃສ່ກ່ອນ ແມ່ກໍໃສ່ແວ່ນຕາກ່ອນ ອໍ ໃສ່ແວ່ນຕາຕ້ອງຄອງແຮງແນ່ເນາະ.
<laughs> ແວ່ນຕາເຊັດດີໆແລ້ວ ແວ່ນຕາເຈົ້ານະ. ໂອເຄ ບໍ່ເຊັດນີ້ບໍ່ເຫັນຮຸ່ງແນ່ຫ້ອຍ <laughs> ລົງຄອງເຫັນໄດ້ເນາະບິວ. ບິວດີ້ກຳລັງຊິເມືອບຸນພີ່ນ້ອງ ບຸນແຈກເຂົ້າເນາະ ນຳຄົນເສຍໄປແລ້ວຫັ້ນແຫຼະ ເຮັດບຸນແຈກເຂົ້າ. ໂດຍ ສະບາຍດີ. ວ້າ ເປັນຕາຢ້ານແທ້ ນົບມືກັນ ອັນນີ້ນີ້ເອົາໄວ້ນີ້ ປືນເຮົານະ ປືນຈັ່ງມາດິນ. ໂອເຄ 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 ແທັກ ແທັກ ບາດໜຶ່ງ ແທັກ ໂອເຄ. ຫຍັງເນາະບາດນີ້? ມື້ວານ ອັນ ລືມວ່າມື້ວານ ມື້ເຊົ້ານີ້ພໍ່ຕູ້ ອັນທີ່ລາວຊື້ກາແຟ ລາວຊິເອົາອັນຫ້າຖົງ 10 ນັ້ນ ລາວມາທວງລົດຫຍັງກໍ ລົດເຈົ້າຂ້ອຍລືມເດ້ ລົດ ຢາກອອກຢູ່ດອກ ລົດອີປຸກບໍ່ ລົດອີຫຍັງເນາະ <laughs> ລືມເລີຍ ລາວເວົ້າຈັກລົດຫຍັງ. ເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປແນ່ເນາະ ພໍ່ຕູ້ແມ່ຕູ້ມ້ຽນແຖວນີ້ແປນແນ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເກັບຂະຍົງຂະຫຍະ ແຕ່ເກົ່າມັນໂຮກໆ ອີກຢ່າງຕອນນັ້ນນະ ຊ່າງເພິ່ນເຮັດຫາກັນແລ້ວເນາະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ມາເກັບເລີຍ. ກໍບໍ່ແມ່ນວ່າເປັນແຕ່ຖິ້ມດອກພີ່ນ້ອງ ແຄ່ຍ້າຍໄປໝ່ອງໃໝ່ຊື່ ມີແຜງມີຫຍັງຫຼາຍຢ່າງນຳນີ້ ແຕ່ວ່າຍ້າຍໄປໝ່ອງໃໝ່ຊື່ເນາະ. ໝ່ອງນີ້ກໍເກັບກວາດໄວ້ ຊື້ນ້ຳຊື້ໃນມາໄວ້ກິນ ແລ້ວກໍໄວ້ຂາຍນຳຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໝ່ອງເພິ່ນມາເອົາແລ້ວກໍເມືອກິນເນາະ. ປາດໂທ້ ໃຫ້ເມືອນຳບໍ່? ບໍ່ໃຫ້ເມືອ. ອ້າວ ຊ່າງວ່າແທ້ບໍ່ໃຫ້ເມືອ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອອກມາຂ້າງນອກຢູ່ເນາະ ບຶ້ມ ບຶ້ມ ໜາວແບບມືຈົນແຫຼ້ຈົນດຳເລີຍ ເບິ່ງໃນມືຫະ ຈົນຮຸບຈົນຫ່ຽວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມືຫ່ຽວແຕ່ເກົ່າກໍຈັກໄດ້ຂ້ອຍກະ <laughs> ເຮັດຕິວ່າຍາມລົມນະ.
ລົດກັນກູຖາມເງິນເພິ່ນ.
ລົດໄຟຟ້າສາກບໍ່? ເຈົ້າສາກຫັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ ສາກບໍ່ ບໍ່ມີວ່າແລ່ນລົດເບິດ.
ໃຫ້ແມ່ອ້ວນຂຶ້ນມາເອົາບໍ່?
ແມ່ນ ມາຈາກໄປກັບຈ້າງ.
ເອົາ ໂອເຄ. ອໍ
ໂອເຄ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ຂີ່ເບິ່ງຈັກເທື່ອພີ່ນ້ອງ ເຈົ້າວ່າຄັກໄປຈັກເນາະ. ກໍຢືມນີ້ເດີຈັກມື້ນີ້ ແຕ່ແຣດເມືອ <laughs> ເດ ຊື້ຕາໃສ່ໃໝ່ໄດ້ບໍ່ເນາະ?
ສັ່ງແຕ່ເຫິງຍັງບໍ່ໄດ້ຢູ່ເລີຍ
ເນາະ. ສະຕາດ ສະຕາດ. ອ້າວ ລືມເນາະ.
ສະຕາດໄປເລີຍ
ໄປເລີຍ ບາຍບາຍ. ໂອເຄ ບາຍບາຍ. ບີບດູ ບີບດູ ໃຊ້ບີບດູ.
ບີບແຕບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ແປ ໄປເລີຍ ໄປເລີຍ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປແລ້ວ ສອງສາວແມ່ລູກ ນ້ອງບິວດີ້ເມືອໂມ້ບຸນຢູ່ເຮືອນໃນເນາະ ເພິ່ນເຮັດບຸນແຈກເຂົ້າມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບາງທີເພິ່ນກໍຊິນອນພຸ້ນເລີຍຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປແລ້ວ ລິດເມືອແລ້ວ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ລົມໜາວແຮງໆໃນບ້ານເຮົານີ້ເນາະ. ໄປເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ພົບກັນໃນຄລິບໜ້າເນາະ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ.